สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เท่าไหร่กับเท่าไหร่กับคุณครูนิกกี้นะคะ กิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมจับคู่ให้เป็น10นะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สถานการณ์ปัญหานะคะ ก็คือ นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นบล็อกใช่ไหมคะ บล็อกมีทั้งหมดกี่อันคะ มีกี่อันคะ ก็จะมี10อันใช่ไหมคะก็เราก็จะเขียนมี10จุดใช่ไหมคะ ตรงนี้ ก็จะแทนด้วยเลข10ใช่ไหมคะก็บล็อก10อัน ไปดูกันนะคะ สถานการณ์ปัญหาเรามีบล็อก10อันใช่ไหมคะ ทีนี้ ครูทำการแยกใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ มันมี2ฝั่งใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ มีกี่อัน บล็อกมีกี่อันคะ ฝั่งนี้มีกี่อันคะ ก็จะได้ว่า 9 กับ 1 ใช่ไหมคะ ก็คือฝั่งนี้มี บล็อก 9 อันใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มี 1 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 10 ก็คือ 9 กับ 1 ใช่ไหมคะ เพราะว่าบล็อกรวมกันก็จะเป็น 10 ใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไปเลยค่ะ บล็อก 10 อัน ครูแยกออกมานะคะ แยก ทีนี้ บล็อกฝั่งนี้จะมีกี่อันคะ แล้วฝั่งนี้จะมีกี่อันคะ ก็จะได้ว่า ฝั่งนี้มี 8 ใช่ไหมคะ มี 8 อัน มีบล็อก 8 อัน ก็จะเขียนด้วยเลข 8 ฝั่งนี้คุณครูต้องเติมเลขอะไรคะ เติมเลขอะไรคะ เลข2ใช่ไหมคะ ต่อไป ครูมีบล็อก10อันทีนี้ ครูเลื่อนมาเลื่อนออกใช่ไหมคะ ฝั่งนี้จะมีเท่าไหร่คะฝั่งนี้จะมีเท่าไหร่ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ ก็จะได้ว่า ฝั่งนี้มีเท่าไหร่ครูต้องเติมเลขอะไรในช่องนี้คะเพราะฝั่งนี้มีบล็อก3อันใช่ไหมคะฝั่งนี้ต้องมี บล็อกกี่อันคะ ต้องเติมเลขอะไรคะ ต้องเติมเลข7ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ มีบล็อก10อัน เลื่อนออกมานะคะ แบ่งเป็น2ฝั่งอีกฝั่งฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะฝั่งนี้ มี เท่าไหร่ แล้วฝั่งนี้จะมีเท่าไหร่คะ ช่วยคุณครูเติม ทีนะว่า คุณครูต้องเติมเลขอะไรบ้างลงไป คุณครูต้องเติมเลขอะไรคะ เติมเลข6กับเลข4ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ครูมีบล็อก10อันนะคะ แล้วทีนี้ครูก็ ดึงออกมา คุณครูต้องเติมเลขอะไรบ้างคะ คุณครูต้องเติมเลขอะไรคะ บล็อกฝั่งนี้มีเท่าไหร่ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ คุณครูต้องเติมเลข5กับเลข5ใช่ไหมคะ ต่อไป คุณครูดึงแล้วนะ ทีนี้คุณครูต้องเติมเลขอะไรบ้างคะ ช่วยคุณครูหน่อยค่ะ คุณครูต้องเติมเลข 4 กับเลขอะไรคะ 6 ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะ ดึงออกมาเลื่อนออกมานะคะ ทีนี้ คุณครูต้องเติมเลขอะไรคะ เติมเลขอะไรบ้าง คุณครูต้องเติมเลข 3 กับเลข 7 ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ บล็อก 10 อันนะคะทีนี้คุณครูก็ดึงออกมา ทีนี้ คุณครูต้องเติมเลขอะไรบ้างคะ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ คุณต้องเติมเลข อะไรเอ่ย เลข 2 กับเลข 8 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะมีบล็อก 10 อัน ทีนี้คุณครูก็ เลื่อนหรือว่าดึงออกนะคะ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะฝั่งนี้ และฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ ทีนี้คุณครูต้องเติมเลขอะไรบ้างคะ ต้องเติมเลข 1 กับเลข 9 ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะปรบมือให้ตนเองเลยค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขถูกเรียงลำดับไว้ใช่ไหมคะ เห็นไหมน้องพรธีลาบอกว่าตัวเลขเหล่านี้ถูกเรียงตามลำดับ ลำดับยังไงใช่ไหมคะ9 8 7 6 5 4 3 2 1ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 5ต่อไปเลยนะคะ เท่าไหร่กับเท่าไหร่จะเป็น10ก็จะมีบัตรแยกจำนวนนะคะ10แยกออกเป็นอะไรบ้างคะ ตัวแรกเลยนะคะ เลข2อีกเท่าไหร่จะเป็น10คุณครูต้องเติมเลขอะไรลงไปคะ เลข8เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลข6คุณครูต้องเติมเลขอะไรคะ อีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น10คะ เลข4เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลข9อีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น10คะ คุณครูต้องเติมเลขอะไรคะ เลข1เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ มีเลขอะไรบ้างคะ เลข5ค่ะ ต้องเติมอีกเท่าไหร่คะถึงจะเป็น10ต้องเติมเลขอะไรคะ ต้องเติมเลข5ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป เหลือเลขอะไรคะที่ยังไม่โดนเติมยังไม่เติมลงไป เลข3ใช่ไหมคะ อีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น10คะ คุณครูต้องเติมเลขอะไรคะ ต้องเติมเลข7ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราทีนี้เราก็จะได้ว่า10แยกออกเป็น2กับ8ใช่ไหมคะ10แยกออกเป็น6กับ4ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น10แยกออกเป็น9กับ1ใช่ไหมคะ10แยกออกเป็น5กับ5ใช่ไหมคะ10แยกออกเป็น3กับ7หรือว่า3ต่อไปเลยค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้จับคู่ให้เป็น10เป็น10เลข10ทีนี้ ทำยังไงคะ ให้จับคู่ค่ะ ก็จะได้ว่า1คู่กับ9ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ2คู่กับ8จำนวนต่อไปล่ะคะ จะได้ว่า6คู่กับ4ใช่ไหมคะ จำนวนต่อไปล่ะคะ จะได้ว่า7คู่กับ3ใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า5ยังไม่มีคู่ใช่ไหมคะ5ต้องคู่กับอะไรคะ ใช่ค่ะ 5 ต้องคู่กับ 5 ใช่ไหมคะ ถึงจะเป็น 10 ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ให้นักเรียนปรบมือให้ตนเองเลยค่ะ ต่อไป คุณครูก็จะให้นักเรียน ทำกิจกรรมใบงานนะคะ จับคู่ให้เป็น10ให้นักเรียนทำส่งคุณครูนะคะ วันนี้ก็จะมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ